Morning Move ขับเคลื่อนโลกการลงทุนในทุกเช้าวันใหม่
ในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับกับความน่าสนใจนะครับของกองทุน LHCyberRMF ครับที่เป็นกองทุนนะครับมุ่งเน้นลงทุนในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับ Cyber Security นะครับโดยมีการ IPO นะครับตั้งแต่วันที่ สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ แล้วก็ เรื่องของความปลอดภัยเนี่ยนะครับก็เป็นแนวโน้มการลงทุนครับที่เริ่มมีความสำคัญมากขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับใครๆก็บอกว่าตอนนี้เรื่องของความปลอดภัยเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับทั้งเรื่องของเทคโนโลยีแล้วก็เรื่องของการลงทุนนะครับในประเด็นเรื่องนี้เนี่ยจะมีปัจจัยนะครับมีมุมมองที่น่าสนใจยังไงบ้างเราจะมาพูดคุยกันกับผู้เชี่ยวชาญของ แอล เอช Fund นะครับ คุณสุทธินันท์ครับสวัสดีครับเดี๋ยวมาดูกันกับคำถามแรกครับตอนนี้เนี่ยในเรื่องของการลงทุนนะครับถ้าเกิดว่าเราสนใจในประเด็นเรื่องของ
สักครู่นะครับ
Cyber Security ครับความมั่นคงปลอดภัยเนี่ยทำไมครับเรื่องนี้ถึงมาเป็นเทรนด์สำคัญแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเทรนด์นะครับที่หลายๆองค์กรไปเพิ่มสัดส่วนการลงทุนนะครับในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับ Cyber Security มากขึ้น แนวโน้มนะครับอุตสาหกรรมนี้จะเป็นยังไงต่อแล้วก็การเติบโตเป็นโอกาสการลงทุนได้ยังไงบ้างครับ
ผมเชื่อว่าในช่วงปลายปีแบบนี้พี่ๆนักลงทุนทุกท่านน่าจะวางแผนทางการเงินกันอย่างเข้มข้น และหนึ่งใน เป้าหมายที่สำคัญที่สุดก็คือว่า กองทุนไหนที่จะพาพอร์ตการลงทุนของพี่ๆทุกท่านเติบโตได้อย่างมั่นคงและมั่งคั่งในในระยะยาว พร้อมกับได้รับสิทธิ์ลดหย่อนภาษีควบคู่ไปพร้อมๆกัน ในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเราเผชิญกับความผันผวนไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้น ภาวะเงินเฟ้อที่กัดกินมูลค่าเงินของเรา แล้วคำคำถามก็คือว่าในปี สองพันยี่สิบหก หรือว่าในปีถัดๆไปโอกาสการลงทุนอยู่ในธีมการลงทุนไหนที่จะมาทำให้พอร์ตโฟลิโอของพี่ๆทุกท่านเติบโตได้อย่างแข็งแกร่ง นะครับ คือผมอยากจะมาชวนคุยอย่างนี้ ก็คือว่า ผมอยากจะ ถามว่าพี่ๆทุกท่านน่าจะเก็บข้อมูลไม่ว่าจะเป็นข้อมูลทางด้านทางการเงินข้อมูลสุขภาพหรือว่าข้อมูลต่างๆไว้ในโทรศัพท์มือถือ อินเทอร์เน็ตหรือว่าแม้กระทั่ง Cloud Computing แต่ข้อมูลของพี่ๆทุกท่านมันไม่ได้ปลอดภัยอีกต่อไปมันกำลังถูกล่า
ครับ
ล่าจากอาชญากรทางไซเบอร์ทั่วโลกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การมาของ ChatGPT มันทำให้ ความภัยคุกคามทางไซเบอร์มันมีความเพิ่มขึ้นมากอย่างก้าวกระโดด จากการวิเคราะห์เชิงลึกของเราพบว่า มีผู้ไม่หวังดีใช้ Generative เอ ไอ ในการ สร้างอีเมล Phishing ที่มันมีความแนบเนียนกว่าเดิม หรือว่าใช้ Deepfake ในการปลอมเป็นผู้บริหารในการสั่งคำสั่งในการโอนเงิน หรือแม้กระทั่งสร้าง malware ที่สามารถฉลาดและหลีกเลี่ยงการตรวจจับแบบเดิมๆได้ แล้วคำถามก็คือว่า สงครามในทางไซเบอร์มันเริ่มขึ้นแล้ว และมันสามารถเกิดได้กับพี่ๆทุกท่านทุกๆองค์กร และคำถามที่สำคัญที่สุดก็คือในฐานะนักลงทุนอย่างเราเราจะเกาะกระแสการลงทุนของเราไปในความเสี่ยงที่เรามองไม่เห็นนี้ได้ได้อย่างไร นะครับ แต่ภัยคุกคามทางไซเบอร์ที่มันเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดเนี่ยมันก็ย่อมสร้างอุตสาหกรรมใหม่ที่ ที่สามารถเติบโตได้อย่างมั่นคงและมั่งคั่งได้ในระยะยาว จากการวิจัยจากใน World Economic Forum ได้ได้กล่าวว่า ความไม่ปลอดภัยทางไซเบอร์ในยุคปัจจุบันเนี่ย ได้ถูกจัดอันดับให้เป็นความเสี่ยง ในความเสี่ยงที่โลกจะต้องจับตามองและจะต้องติดตามในช่วงสิบ ไอ้สองปีถึงสิบปีข้างหน้า และคาดว่ามูลค่า อาจจะแตะไปที่ระดับที่ สิบห้าจุดหก ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ และมีการสำรวจจากผู้บริหารทั่วโลกว่า ภัยคุกคามทางไซเบอร์เนี่ยหรือว่าไออุตสาหกรรมเนี่ย จะมีการเบิกจ่ายค่าใช้จ่ายมากกว่า สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในอีก สิบสอง เดือนข้างหน้านะครับ และมูลค่าตลาดปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่แตะมูลค่ามูลค่าตลาดภัยไอคุกคามทางไซเบอร์ปัจจุบันนี้อยู่ที่ระดับ หนึ่งแสนเก้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐและคาดว่าจะเติบโตไปที่ระดับระดับ ห้าหมื่นหกพัน ล้าน ห้าแสนหกหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี สองพันสามสิบสอง หรือคิดเป็นอัตราการเติบโตเฉลี่ยที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี คำถามก็คือว่าทำไมมูลค่ามันถึงเติบโตได้มากขนาดนี้ เหตุผลแรกก็คือค่าใช้จ่ายทางไซเบอร์ในอดีตจะเป็นค่าใช้จ่ายที่ หลายๆองค์กรอาจจะตัดทอนได้ลดทอนได้แต่ในยุคปัจจุบันเป็นค่าใช้จ่ายที่ไม่สามารถตัดทอนได้ ไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไรก็ตาม และสอง มันมีรัฐบาลต่างๆได้ออกกฎหมายไม่ว่าอย่างเช่น พี ดี พี เอ หรือกฎระเบียบในการป้องกันภัยอย่างเช่นสแกมเมอร์ พี่ๆทุกท่านทุกนักลงทุนทุกท่านในอดีตอาจจะ โอนเงินสะดวกสบายมากกว่ากว่าตอนนี้ โดยที่แบบไม่ต้องสแกนหน้าโอนจำนวนเท่าไหร่ก็ได้แต่ในยุคปัจจุบันนี้มันทำไม่ได้แบบนั้น และนี่แหละจึงเป็นเหตุผลทั้งหมดที่ทางบลจ. Land and House Fund ของเรา นำเสนอกองทุน แอล เอส Cyber Security rmf ที่ลงทุนในกองทุนหลัก ที่ชื่อว่า First Trust Nasdaq Cyber Security เพื่อจะนำพาพี่ๆนักลงทุนทุกท่านไปเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทที่เป็น ผู้นำทางด้าน Cyber Security โดยแท้จริง แล้วกองทุนของเราไม่ได้ลงทุนสเปะสปะ กองทุนของเราลงทุนในบริษัทที่เป็นผู้นำอย่างแท้จริง เราลงทุนในบริษัทอย่างเช่น CrowdStrike ที่เป็นผู้นำในการนำ เอ ไอ Agent มาคอยตรวจจับภัยคุกคามทางด้านไซเบอร์ และเรายังลงทุนในบริษัทอย่าง Palo Alto ที่เป็นสุดยอดผู้นำแพลตฟอร์มครบวงจรตั้งแต่ cloud ไปจนถึง เอ่อ เอ ไอ Agent และเราลงทุนในบริษัทอย่าง Zscaler ที่เป็นผู้นำสถาปัตยกรรม Zero Trust คือไม่ไว้วางใจใครทั้งสิ้น แล้วเรายังลงทุนในบริษัทที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานทางด้าน Cyber Security ไม่ว่าจะเป็น Cisco หรือว่า Broadcom เป็นต้น กองทุนของเรามีการกระจายการลงทุนไปในหลากหลายประเทศ ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกา แคนาดา อิสราเอล หรือว่าแม้กระทั่งญี่ปุ่น แล้วอัตราการเติบโตของหุ้นในพอร์ต top สิบ ของกองทุนของเรามีมีอัตราการเติบโตเฉลี่ยเฉลี่ยมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปีครับ ซึ่งอันนี้แหละจึงแล้วคำถามก็คือว่าพี่ๆทุกท่านนักลงทุนน่าจะมีหุ้นกองทุนที่อยู่ในพอร์ตการลงทุนที่เป็นกองทุน tech มากมาย แต่คำถามคือว่าก็แล้วกองทุนของเรามันแตกต่างจากกองทุนอื่นๆอย่างไร
ครับ
หนึ่ง ธีมการลงทุนของเราชัดเจน เราเฉพาะเจาะจงเฉพาะบริษัทที่เป็นผู้นำทางด้าน
ครับ
Cyber Security เท่านั้น สอง กองทุนของเราสามารถเติบโตได้ตามธีม megatrend ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ Cloud Computing หรือแม้กระทั่งควอนตัม เพราะยิ่งเทคโนโลยีมีการพัฒนาเพิ่มมากขึ้นเท่าไหร่ ความปลอดภัยยิ่งมีความจำเป็นมากขึ้นเท่านั้น และ สาม กองทุนของเรามีการกระจายการลงทุนอย่างชาญฉลาด เรามีการกระจายการลงทุนมากกว่า สามสิบ บริษัททั่วโลกที่เป็นผู้นำทางด้าน Cyber Security มีลงมีการลงทุนครอบคลุมตั้งแต่ห่วงโซ่อุปทานครบวงจร และ สี่ กองทุนของเรามีการมีผลการดำเนินงานที่โดดเด่น เราได้รับ Morningstar สี่ ดาว และผลการดำเนินงานเฉลี่ยย้อนหลัง สาม ปีที่ผ่านมาคือเฉลี่ยปีละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และนี่แหละจึงเป็นเหตุผลที่ทั้งหมดที่ทางบลจ. Land House ของ fund ของเรานำเสนอกองทุน แอล เอช Cyber Security rmf ที่ลงทุนในกองทุนหลักที่ชื่อว่า First Trust NASDAQ Cyber Security ชื่อ ticker ย่อคือ ซี ไอ บี อาร์ พี่ๆนักลงทุนทุกท่านสามารถค้นหาได้ผ่านช่องทางไม่ว่าจะเป็น
ครับ
Trading View หรือว่าแอปพลิเคชันต่างๆกองทุนเรามีการบริหาร
ครับ
อัตราแลกเปลี่ยนโดยขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของผู้จัดการกองทุน และ กองทุนของเราลงทุนขั้นต่ำที่ ครั้งแรกคือ หนึ่งพัน บาท และครั้งถัดไปที่ หนึ่งร้อย บาท ค่าธรรมเนียมการจัดการกองทุนที่ หนึ่งจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ
ครับ
สำหรับ ทุกท่านไหนและสำหรับคำแนะนำการการลงทุนในพอร์ตเกษียณของพี่ๆนักลงทุนทุกท่านก็คือแนะนำจัดไอกองทุน แอล เอช Cyber Security rmf เป็นพอร์ต Satellite ในพอร์ตเกษียณของพี่ๆ โดยสัดส่วนอยู่ที่ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ครับ คุณสุทธินันท์ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันกับเรื่องของกลยุทธ์การลงทุนนะครับ เมื่อสักครู่นี้ที่บอกไปว่ากองทุนนี้เนี่ยก็เป็นกองทุนที่เน้นในการเลือกสินทรัพย์นะครับ ที่เป็นกลุ่มผู้นำในโครงสร้างพื้นฐานเรื่องของ Cyber Security นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Broadcom Cisco หรือว่า Intel นอกจากนี้เนี่ยก็เป็นผู้นำนะครับในเรื่องของนวัตกรรมซอฟต์แวร์ด้วย มีทั้ง Palo Alto มี CrowdStrike นะครับ แล้วก็เป็นผู้ให้บริการในตลาดที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางด้วยอย่าง Infosystem หรือว่า หุ้นในกลุ่มแบรนด์ต่างๆเนี่ยที่มีความแข็งแกร่งในอุตสาหกรรมเรื่องนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันฮะว่าแล้วที่ผ่านมาเนี่ย กองทุนหลักนะครับ First Trust NASDAQ Cyber Security etf เนี่ยมีผลตอบแทนในอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับ กองทุนนี้ผู้บริหารจัดการ สามารถทำผลตอบแทนได้ดีแค่ไหนนะครับ แล้วก็เปรียบเทียบกับ benchmark เนี่ยกองทุนนี้ถือว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูผลตอบแทนในอดีตที่ผ่านมาของกองทุนนี้กันหน่อยครับ
ครับสำหรับไอ้ผลการดำเนินงานในกองทุน หลักของเรานะครับ First Trust NASDAQ Cyber Security คือผลการดำเนินงานย้อนหลังก็ค่อนข้างโดดเด่น คือเฉลี่ยอย่างเช่น สาม ปีที่ผ่านมาคือเฉลี่ยต่อปีที่ ยี่สิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ สามารถชนะได้ทั้งทั้งหุ้นโลกหรือว่า เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับ แล้วก็กองทุนของเรายังได้รับ Morningstar สี่ ดาว ก็คือเป็นกองทุนที่โดดเด่นทางด้านในในด้าน Cyber Security โดยเฉพาะครับ
ครับ เราเห็นผลตอบแทนย้อนหลังไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับว่าพอมาเป็นในรูปแบบของ rmf นะครับ คำแนะนำในการลงทุนเนี่ยสำหรับการจัดพอร์ตการลงทุนครับ กองทุนนี้ควรจะ วางธีมการลงทุนยังไง มีสัดส่วนมากน้อยแค่ไหนนะครับ เพื่อที่จะสอดคล้องกับการลงทุนที่มุ่งหวังการเติบโตอย่างมี เสถียรภาพนะครับ แล้วก็สามารถใช้สิทธิ์ในการลดหย่อนภาษีด้วยครับ มีคำแนะนำในการจัดพอร์ตยังไงบ้างครับ
ครับสำหรับคำแนะนำในการจัดพอร์ตนะครับก็คือถึงจะเป็นกองทุนเกษียณถึงจะเป็น ลงทุนเพื่อการเกษียณก็ตามนะครับเรายังคงแนะนำให้เป็น satellite ของพอร์ตเกษียณของพี่ๆนักลงทุนทุกท่าน คือสัดส่วนอยู่ในใน ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตเกษียณของพี่ๆทุกท่านนะครับ
ครับ มาดูเรื่องของ ความเสี่ยงที่ต้องระมัดระวังบ้างนะครับ ทั้งเรื่องของนโยบายอัตราแลกเปลี่ยนครับ แล้วก็เรื่องของค่าธรรมเนียมของกองทุนด้วยครับ การบริหารจัดการกองทุนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับสำหรับ ไอ้อัตราแลกเปลี่ยนนะครับทาง เรากองทุนของเรามีการบริหารจัดการอัตราแลกเปลี่ยนขึ้นอยู่กับดุลพินิจของผู้จัดการกองทุน แล้วก็ค่าธรรมเนียมอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับ
ครับ เพิ่มเติมนะครับ เข้าใจว่ากองทุนนี้เนี่ยก็มี สอง ประเภทนะครับ มี แอล เอช Cyber ที่เป็น Class A แล้วก็เป็นประเภท rmf ด้วยนะครับ สำหรับใครที่ลงทุน แอล เอช Cyber อยู่ครับ หรือว่ามีมุมมองนะครับที่อยากจะเข้าไปลงทุนในช่วง IPO ช่วงนี้เนี่ยคำแนะนำเอ่อเป็นยังไงบ้างครับสำหรับคนที่มองนอกเหนือจาก rmf นะครับ
ครับสำหรับไอ้กองทุน แอล เอช Cyber ก็คือพยายาม เข้าแนะนำในการแบบทยอยซื้อในตามระดับแนวรับนะครับ ก็คือแบบเมื่อแบบตลาดหุ้น
ครับ
มีความผันผวนหรือว่าแบบเทขายลงมาในช่วงนี้ก็สามารถเข้าได้ตามแนวรับได้ครับ
ครับอ่ะย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ อะไรเป็นเหตุผลสำคัญครับที่นักลงทุนเนี่ยควรจะสนใจกองทุนที่ลงทุนใน First Trust NASDAQ Cyber Security นะครับ จุดเด่นจุดแข็งของกองทุนนี้ทั้ง Class A แล้วก็ประเภท rmf เนี่ยคืออะไรครับ
ครับสำหรับจุดเด่นของกองทุน First Trust NASDAQ Cyber Security นะครับ คือหนึ่งคือธีมการลงทุนของเราชัดเจน เราเลือกบริษัทที่เป็นผู้นำทางด้าน
ครับ
Cyber Security โดยเฉพาะเราไม่ได้ลงทุนในบริษัทเทคโนโลยีทั่วไป สอง ธีมการลงทุนของเราสามารถเติบโตได้อย่างมั่นคงในระยะยาว เติบโตพร้อมกับเมกะเทรนด์อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นตัว เอ ไอ Cloud หรือว่า Quantum Computing เพราะยิ่งเทคโนโลยีมันมีความ พัฒนาไปมากเท่าไหร่ ความปลอดภัยยิ่งเป็นสิ่งสำคัญและยิ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นมากยิ่งขึ้นยิ่งเท่านั้น และสามธีมไอกองทุนของเรามีการกระจายมากกว่า สามสิบ บริษัททั่วโลก เรามีการบริหารจัดการความผันผวนได้ค่อนข้างดี เนื่องจาก กองทุนของเราไม่ได้กระจุกตัวในบริษัทใดบริษัทหนึ่ง และสี่ผลการดำเนินงานของกองทุนของเราพิสูจน์แล้วว่าเป็นสามารถชนะตลาดได้ สามารถชนะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ได้ หรือว่าชนะไอตัวกองทุนหุ้นโลกได้นะครับ
ครับ มีคุณผู้ชมถามมาระหว่างในรายการนะครับ บอกว่ากองทุนที่เป็น Thematic Fund ของ แอล เอช Fund ครับ มีกองทุนไหนบ้างครับ ที่มี คลาส rmf ครับ นอกเหนือจาก แอล เอช Cyber นะครับ มี มีธีมอื่นด้วยไหมครับ ที่มี rmf ตอนนี้ครับ
ตอนนี้ยังยังไม่มีครับ มีแค่ แอลเอช
ครับ
Cyber rmf ครับ
ได้ครับ คุณผู้ชมเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ครับ ใครที่สนใจลงทุนในกองทุนนี้นะครับ เอ่อ ในช่วงเทศกาลลดหย่อนภาษีเนี่ย มีโปรโมชั่นหรือว่ามี สิทธิพิเศษอะไรบ้างครับ สำหรับคนที่กำลังจะลงทุนในช่วงปลายปีแบบนี้ครับ
ครับสำหรับไอ้โปรโมชั่นในช่วงปลายปีอย่างนี้นะครับ เรากองทุนไอ้ ลงทุนผ่านบลจ. Land and House Fund กองทุนสิทธิลดหย่อนภาษีไม่ว่าจะเป็นตัว rmf หรือว่า thai esg ทุกๆ ห้าหมื่น บาท รับไอกองทุน แอล เอส เอ็ม เอ็ม มูลค่า หนึ่งร้อย บาท พี่พี่นักลงทุนทุกท่านที่สนใจสามารถลงทุนผ่านทาง Finnomena หรือว่าสามารถติดต่อไป ทางบลจ. Land and House Fund ได้ครับ
ครับ อะ แล้วก็สุดท้ายนี้ครับ ใครที่สนใจข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ช่องทางในการติดต่อ ช่องทางในการสอบถามของบลจ. Land and House ครับ สามารถติดต่อได้ที่ไหนบ้างครับ
ครับ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่บลจ. Land and House Fund หรือผู้สนับสนุนการขายที่ได้รับการแต่งตั้งอย่างเช่น Finnomena หรือสามารถโทรได้ ศูนย์ สอง สอง แปด หก สาม สี่ แปด สี่ หรือจะเข้ามาดูกองทุนต่างๆ กองทุน Thematic Fund ของทางบลจ. Land and House Fund ทุกพี่ๆทุกท่านสามารถไป พิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท แอล เอส ฟันด์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับ
ได้ครับ วันนี้ขอบพระคุณคุณสุทธินันท์มากเลยนะครับสวัสดีครับ
ครับเดี๋ยวขอฝากนักพี่ๆนักลงทุนก่อนนะครับ ก็คือว่า
ครับ เชิญเลยครับ
ก็คือผมคือใน คือในโลกปัจจุบันนี้ความปลอดความปลอดภัยมันมันไม่ใช่แค่ทางเลือกอีกต่อไป แต่มันคือรากฐานของการเติบโตของพี่ๆทุกท่าน เพราะทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้มันเชื่อมโยงกันทั้งหมด คือผู้ที่ปกป้องข้อมูลได้คือผู้ที่ชนะในอนาคต
ครับ
แล้วก็ขอยืมคำคุณ ซี เค ที่กล่าวมาก็คือว่า ถ้าเราลงทุนแล้วไม่ชนะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เราควรลง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย กว่าดีกว่า แต่กองทุน แอล เอส Cyber Security rmf ของเรา กองทุนหลักของเราชนะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แล้วก็สามารถพาพี่ๆทุกนักลงทุนไทยทุกท่านเติบโตไปพร้อมกับเมกะธีมการลงทุนทางด้าน Cyber Security ในอนาคตได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนครับ